วันนี้แข่งต่อเนื่องนะคะต้องบอกว่าต่อเนื่องจริงๆเพราะว่าสามนัดติดเลยหลังจากที่ทัพชายไทยของเราเอาชนะอิรักมาได้แบบดุเดือดในรายการวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียหรือว่าชิงแชมป์เอเชียเมื่อวานนี้นะคะวันที่ยี่สิบสี่โอ้โหแฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันหนาหูมากๆว่าสุดยอดไปเลยที่ชนะทีมที่ดุเดือดขนาดนี้มาได้ดุเดือดในที่นี้คือทั้งรูปแบบการเล่นด้วยนะคะของอิรักรวมไปถึงนักกีฬาโค้ชต่างๆทุกคนได้ดูก็เห็นกันหมดแล้วนะเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่คือไทยแข่งกับอิรักใช่ไหมคะรอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบสอง หลังจากนั้นทีมที่แพ้ก็ถูกตกไปเลยนะเราก็ขยับขึ้นมาเป็นมาจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ แทนแล้วค่ะแล้ววันนี้เราจะเจอกับบาเรนในรอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ นะคะเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ้าไทยชนะบาเรนนะในวันนี้วันนี้แอดว่าสำคัญจริงๆนะวันนี้สำคัญมากๆถ้าทัพชายไทยชนะทีมบาเรนได้เราจะขึ้นไปจัดอันดับ เจ็ด แปด ทันทีก็คือการจัดอันดับสูงสุดของรอบนี้แล้วค่ะอีกคู่หนึ่งที่จะต้องมาเป็นคู่แข่งกับเราถ้าเราชนะหรือว่าเราแพ้นะคะก็จะเป็นคู่ปากีสถานกับอินโดนีเซียค่ะทุกคนคือเขาก็จัดอันดับรอบ เจ็ดถึงสิบ เหมือนกันปากีสถานกับอินโดเนี่ยถ้าใครชนะก็จะมาเจอกับคู่ที่ชนะระหว่างไทยกับบาเรนแต่ถ้าปากีสถานกับอินโดนีเซียใครแพ้ก็จะมาเจอกับทีมที่แพ้ระหว่างไทยกับบาเรนเช่นกันค่ะดังนั้นอยากให้ใครชนะแล้วเจอใครหรืออยากให้ใครแพ้แล้วเจอใครทุกคนไทยเจออินโดก็หนักอยู่นะถ้าไทยเจอปากีก็หนักเหมือนกันโอ้โหคู่แข่งเราในวันนี้นะคะที่เราจะเจอเนี่ยก็คือบาเรนนะ บาเรนถามว่าทำผลงานดีไหมในการแข่งขันนัดที่ผ่านมา ก็พูดตามสถิติตามคะแนนอะนะคะก็ไม่ดีไม่ดีเท่าไทยนะถ้าดูจากสกอร์คะแนนที่แข่งมาในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยผลงานชายไทยค่อนข้างได้เปรียบกว่าเพราะเมื่อวานฟอร์มไทยก็เอาชนะอิรักไปด้วยนะคะวันนี้บาเรนก็น่าจะหวั่นๆชายไทยพอสมควรเลยแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือบาเรนนะอยากชนะทั้งคู่เพราะถ้าชนะในวันนี้ขึ้นไปสู่อันดับ เจ็ด แปด ทันทีและมีโอกาสสูงสุดก็คือเจ็ดแล้ววันนี้นะคะนอกจากคู่ไทยกับบาเรนที่จะถ่ายทอดสด สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วนะอยากให้ทุกคนถ้ามีเวลานะดูคู่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีด้วยนะคะนั่นก็คือคู่ปากีสถานกับอินโดนีเซียเพราะว่าไม่ว่าไทยแพ้หรือไทยชนะก็จะต้องเจอสักทีมหนึ่งเนี่ยแหละค่ะปากีสถานไม่ก็อินโดข้อได้เปรียบของบาเรนที่จะเป็นข้อเสียของไทยอะนะคะก็คือบาเรนอ่ะเขาได้พักเมื่อวานหนึ่งวัน วันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานเขาได้พักหนึ่งวันนะคะ แล้วมาแข่งกับเราในวันนี้ แต่ชายไทยอ่ะไม่ได้พักเลยนะสามนัดติด เออ ดังนั้นเนี่ยแหละ เขาก็น่าจะฟิต น่าจะมีแรงพอสมควรนะ ส่วนชายไทยก็ขอให้แรงไม่ตกและฟิตให้เหมือนเมื่อวานนะคะ ที่แข่งกับอิรักให้ฟอร์มดุเดือดแบบเมื่อวานไปเลย ให้การเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ ace ไปเลย ให้บล็อกบาเรนได้ ให้นภาเดชองค์ลง ให้อนุชองค์ลงไปหมดเลยนะคะ ให้การเสิร์ฟช่อฟ้าของอนุรักษ์เสิร์ฟ ace ไปเลยจุกๆ ขอแบบนี้เลยนะวันนี้เพราะว่าเราก็เสียเปรียบให้บาเรนจริงๆ และที่สำคัญในการขอวันนี้เลยนะ ในการแข่งขันระหว่างไทยกับบาเรน ขอให้ธนพัฒน์รับบอลแรกเข้ามือบุญยฤทธิ์แบบเป๊ะๆ สวยๆ งามๆเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้ชายไทยก็น่าจะชนะบาเรนได้นะคะเผลอๆก็ สามศูนย์ เลย วันนี้ทุกคนห้ามพลาดนะคะ ย้ำนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไทยจะเจอกับบาเรนนะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หรือทาง YouTube หรือเว็บไซต์นะคะ เกมกีฬามีแพ้มีชนะนะคะ ดูเกมกีฬาให้สนุก ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะก็คือประสบการณ์ค่ะ ที่สำคัญนะคะในการแข่งขันแต่ละแมตช์นักกีฬาหวังว่าจะชนะทุกแมตช์การแข่งขันนะคะ ดังนั้นกองเชียร์เนี่ยแหละก็ต้องหวังไปกับนักกีฬานะ ไทยเชียร์ไทยเท่านั้นเอง แอดมีเพจใหม่แล้วนะคะ ทาง Facebook นะคะ ชื่อว่าเพลินวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะ ขึ้นภาพนี้ ฝากเข้าไปกดติดตามเพราะว่าจะมีการลงรายละเอียดเรื่องข่าว ทุกคนจะได้ทันข่าวทันเหตุการณ์ไปในเพจ Facebook ด้วยนะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรไทยจะชนะบาเรนได้ไหม และไทยจะได้กี่เซตจากบาเรน ถือว่าฟอร์มการเล่นของไทยได้เปรียบกว่าบาเรนนะคะ แต่ข้อเสียเปรียบคือเราไม่ได้พักนะ แข่งต่อเนื่องติดต่อกันเลย เล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยค่ะ ห้ามพลาดจริงๆทุกคนวันนี้เป็นนัดสำคัญเพื่อเราจะไปเข้าชิงรอบจัดอันดับสูงสุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบชายไทยในการแข่งขันวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไทยเจอบาเรน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที พี พี ที วี สามสิบหก ทางหน้าจอโทรทัศน์และช่องทาง YouTube ค่ะ